ผัวอยู่ดิ เอาผมถามพี่ๆเล่นๆเนี่ยเอาผมถามพี่ๆเล่นๆเนี่ยเอาถ้าเกิดสมมติ มันเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย แล้วบั้นปลายชีวิตผมเปิดตัวขึ้นมาว่าผม ผมขอโทษครับพี่ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ด้วยดราม่าที่มันรุนแรงและเกิดขึ้นมาตลอด ผมจึง เปลี่ยน ผมจึงเอาผัวครับ ก็ผมฝากบอกไปด้วยนะ ช่วงเนี้ย จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังดีๆ ระวังด้วยนะ เข้าใจปะ กูโสดแล้วนะ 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 อยากเจอไหม บักบวบใหญ่อยากเจอไหม อืม เข้าใจตรงกันนะปานะ อ๋อถ้าเป็นหนุ่มมาจีบไปอ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนผมต้องโสดเท่านั้น ไม่ได้ครับ บอกเลยไม่ได้ไม่ได้ หนุ่มๆสองหมื่นหกพันคนฟังไว้นะครับ ไม่ได้นะครับ จีบไปไม่ได้ เพื่อนผมจะต้องโสดไปกับผมครับ เข้าใจตรงกัน ก็อยากจะขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ ยังให้โอกาสน้องชายคนนี้ ยังให้โอกาสน้องชายคนนี้แล้วก็ยังรักแล้วก็ support น้องชายคนนี้เหมือนเดิมเลย ผมปลื้มใจแฮงเลย